สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับนัท Shift-Up อีกแล้วนะวันนี้เราอยู่กับ location แปลกๆนะอยู่แถวแถวอู่นั่นแหละมี ของมาให้เพื่อนๆดูว่าเป็นอะไร อันมันคือโช้ค KW เนาะที่เราโพสต์ขายกันบ่อยๆโพสต์ถ่ายรูปให้ดูเพื่อนๆดูบ่อยๆอันนี้เป็นรุ่นเดียวกันแต่เป็นเรียกว่าเกือบเกือบ top tier แล้วจริงๆมันมีสูงกว่านี้แต่เรายังไม่พูดถึงพวกนั้นอันนี้คือ KW V4 อยู่ใน M3 G80 แต่มันไม่ใช่ V4 ชุดเดียวมันเป็น V4 Club Sport แล้วก็ V4 ธรรมดาเพื่อให้เพื่อนๆเห็นความแตกต่างระหว่างโช้ค Club Sport กับโช้ค V4 Variant ปกติที่เป็นเราเล่นๆกันเนี่ยมันต่างอะไรกันคือถ้ามาดูที่ภาพรวมข้างนอกเนาะจะสังเกตว่าเอ้ย คล้ายๆกันเลยมี3 way เหมือนกันแต่ว่าตัว Club Sport เนี่ยผิวข้างนอกเนี่ยจะเป็นสีดำในโช้คหลัง ข้างหน้าก็จะเป็นโคนละสีจะไม่ได้เป็นสีเงินแบบ KW ปกติ ที่เป็น Inox line อันนี้ออกทางทองนิดนึงถ้าเรามองลงมาที่ in detail นะในเรื่องของสปริงเรื่องของความหนืด2อันเนี้ยจะต่างกันโดยสิ้นเชิงในส่วนของความแข็งของสปริงหน้านะถ้าเรามองเทียบกัน ของตัว V4 จะเป็น Progressive แต่ถ้าเป็น Club Sport จะเป็น Fixed K rate เป็น Linear Spring ทำให้ fine tuning และเปลี่ยนสปริงอะไรอย่างเงี้ยมัน มีความรู้สึกที่ชัดเจนกว่าเหมาะกับคนที่ต้องการความคมในการขับขี่อันนี้จะรู้สึกมีความคมกว่า V4 ธรรมดาแน่นอนแล้วก็มี sub tank แยกมาด้วยเอ้ยแล้วทำไมต้องมี sub tank แยก V4 ธรรมดาทำไมถึงไม่มี sub tank ตรงนี้มันคือเขาเรียกว่า reservoir นะคือถังแรงดันซึ่งกรณีที่โช้คมันร้อนมากๆน้ำมันร้อนแก๊สข้างในมันร้อนมากๆมันจะ release pressure ออกไปฝั่งนู้นทำให้โช้คมัน fade ยากกว่าแต่แล้ว V4 ธรรมดาจะ fade ง่ายกว่าไหมถ้าวิ่งถนนหรือวิ่ง track day ผมว่าแค่นี้ก็เหลือไม่ fade แต่ถ้าหากว่าเราไปวิ่ง endurance แล้ววิ่งโหดร้ายมากๆมันก็อายุน้ำมันจะสั้นลงแต่ของพวกนี้คือทางไทยแลนด์ก็สามารถ overhaul เปลี่ยนน้ำมันอัปเกรดได้คือเมื่อถึงอายุเวลาที่มันเสื่อมส่วนข้างหลังมาโฟกัสที่สปริงข้างหลังสปริงหลังเนี่ย K ก็ไม่เท่ากันอีกเช่นกันของ Club Sport เนี่ยข้างหลังจะอยู่ที่ 16K แต่ V4 ธรรมดาจะอยู่ที่ 14K สังเกตว่าไอ้ตัวเลข 2K ที่ต่างกันเนี่ยคือส่งผลกับการขับขี่เยอะโจทย์ของคนที่ใส่ Club Sport จะ เหมาะกับคนที่ seriously driving แล้วมันไม่ได้มีความสบายเท่ากับ V4 ธรรมดาเพราะฉะนั้นการที่ลูกค้าเลือกหรือคุณเพื่อนๆอยากได้โช้คสักอันควรเลือกให้ตรงกับโจทย์คนที่ใส่ Club Sport สิ่งที่ได้คือคุณจะได้ความกระชับคุณจะได้ ความรู้สึกจากพื้นจากยางขึ้นมาชัดมากด้วยความที่ว่าสปริงแข็งกว่า linear กว่าโช้คก็จะมีความหนืดมากกว่าด้วยลักษณะของวาล์วไม่เหมือนกันโช้คหน้าของ V4 ธรรมดาและข้างหลังนะเป็นแบบโช้คปกติ แต่ถ้าเป็น Club Sport จะเป็น upside down material ก็คนละตัวถ้าเรายกข้างหลัง ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่คิดว่าเป็นอลูมิเนียมจากที่จับมาคร่าวๆนะอันนั้นเป็นสแตนเลส ไอ้ส่วนลูกหมากกันโคลงอันนี้ผมไม่ต้องพูดถึงมัน มันเป็นของที่แถมมาทำไมเขาถึงแถมมาเนาะกรณีที่รถมัน weight balance หรือ set up เนี่ย อันเนี้ยมันสามารถปรับที่ตัวนี้ได้ ถ้าเป็น V4 ธรรมดาหูยึดกันโคลงจะเป็นแบบเชื่อม เพราะฉะนั้นจะ fix ตายตัวมาไม่สามารถปรับระยะได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถคลาย preload จาก sway bar ได้โดยการปรับหูจับ อันนี้คือความแตกต่างที่เป็นแบบ gimmick gimmick เล็กๆเนาะแล้วก็ Clubsport ทุกตัวจะมาพร้อม top mount ปรับ camber ก็คือข้างหน้าเนี่ยจะมาพร้อม top mount ปรับ camber แล้ว ส่วน V4 ธรรมดาหรือ V3 ทั้งหลายจะไม่มี เพราะฉะนั้นคนที่โจทย์อยากไปสนาม อยากไป track day แบบว่า seriously นิดนึงที่ไม่ได้ใช้ยางถนนวิ่ง ใช้ยาง slick semi-slick รถแบบนั้นอ่ะ V4 Clubsport จะเหมาะสมกว่า จะสามารถเค้นประสิทธิภาพของช่วงล่างและยางได้มากกว่า ถ้าโช้คที่ดีกว่า V4 นะสมมุติว่าถ้าคุณเริ่มใช้แล้วอยากได้โช้คที่ดีกว่านี้เนาะ KW จริงๆมันมี V5 V6 แต่จะขึ้นกับรถที่ผลิตที่ใช้งานอะแล้วก็จะมีอีกซีรีส์หนึ่งที่สำหรับคนที่ใช้มาเพื่อการแข่งขัน จะมีซีรีส์นั้นเรียกว่า KW Competition Competition เนี่ยเขาแทบจะถามเลยว่าเราวิ่งด้วยยางอะไร เรา run camber เท่าไหร่ คิดว่าจะสร้าง G กับรถที่น้ำหนักนั้นกี่กิโลกรัม เพื่อคำนวณว่าใน K rate เท่านี้ stroke เท่านี้จะ matching หรือเปล่า ซีรีส์นั้นจะ seriously กว่า Clubsport แต่สำหรับผมคือสำหรับคนทั่วไปที่ไปสนาม Clubsport เนี่ยคือเหลือแหละเหลือเหลือแล้วมันไม่จำเป็นจะต้องแบบไปเวอร์กว่านี้แล้วประมาณนี้แหละ ถ้าสนใจก็ติดต่อ Shift Up Group ได้นะโช้ค KW เราสามารถเลือกให้ได้ว่าท่านควรใช้โช้คประเภทไหน แบบไหนเรามาคุยกันก่อน ยังไม่ได้พูดเรื่องราคา ประมาณนี้